รายงานผลการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขวัดบ้านแซออ ตำบลแซออ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอถวายการต้อนรับคณะกรรมการติดตาม และประเมินผลตามแผนปฏิบัติงาน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเป็นอีกหนึ่งโครงการ ภายใต้แผนปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา ด้านสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม โดยมีเป้าหมายเพื่อให้วัดมีการพัฒนาทางด้านกายภาพ มีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อเฟื้อต่อการเสริมสร้างสุขภาวะ เป็นสถานที่สงบร่มเย็น เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน นำไปสู่สังคมที่ดี มีคุณภาพ วัดแซออ ตำบลแซออ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และรับวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันเจ้าอาวาสคือ พระมหาประสูติ ตันติปาโล ได้ดำเนินร่วมกับภาคเครือข่าย โดยทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วมสนับสนุน การพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ เป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมของชุมชน รวมทั้งจัดการสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ ก่อให้เกิดความเชื่อมโยง และสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างวัด ชุมชน และองค์กร ตามหลักการดังนี้ หมวดที่หนึ่ง ประสิทธิภาพการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข การแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ห้าสอ และมีการจัดการประชุมเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นรูปธรรม การประกาศนโยบายเข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อสร้างความร่วมมือในทุกภาคส่วนอย่างชัดเจน การอบรมความรู้ตามหลักห้าสอเพื่อสร้างวัดสวยด้วยความสุข มีการเข้าร่วมอบรมความรู้เรื่องห้าสอ ถ่ายทอดกระบวนการในระดับวัด เพื่อให้พระสงฆ์และประชาชนได้เข้าใจในการดำเนินงาน การสำรวจพื้นที่จัดทำแผนผังวัด ชุมชน โรงเรียน และวิเคราะห์พื้นที่เพื่อการพัฒนา คณะกรรมการโครงการได้ลงสำรวจพื้นที่ เก้า แห่งภายในวัดและชุมชน มีการจัดทำแผนผังแสดงที่ตั้งอาคารสถานที่ภายในวัด และสถานที่สำคัญของชุมชน รวมถึงมีการจัดทำแผนพัฒนาวางแผนการดำเนินงาน วิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อย การจัดทำแผนปรับปรุงภายในวัดและชุมชน คณะกรรมการการดำเนินโครงการร่วมกันในการจัดทำแผนพัฒนา และปรับปรุงพื้นที่ก่อนการดำเนินงาน ในการสะท้อนปัญหาแต่ละพื้นที่ และมีการแบ่งหน้าที่ในการดำเนินงาน การลงมือปฏิบัติ วัดแซออร่วมกับหน่วยงานต่างๆในการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อการพัฒนาตามแผนงานที่วางไว้ในพื้นที่ เก้า แห่งภายในวัดและชุมชน มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดและชุมชน อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ตลอดจนมีการสรุปผลการดำเนินงาน โดยคณะกรรมการร่วมกันในการประชุมสรุปผลการดำเนินงานกิจกรรม ห้า สอ เพื่อพัฒนาต่อยอด ต่อไป หมวดที่สอง การพัฒนาพื้นที่ เก้า แห่งภายในวัด แห่งที่หนึ่ง มีการจัดทำป้ายชื่อวัดที่ได้มาตรฐาน บริเวณหน้าวัดมีความสะอาด มีแผนผังวัดเพื่อแสดงอาคารเสนาสนะต่างๆ รวมถึงมีป้ายบอกทิศทางไปยังสถานที่สำคัญของวัด แห่งที่สอง มีลานจอดรถที่มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการกำหนดป้ายจราจร สัญลักษณ์จราจร เพื่อความสะดวกและปลอดภัย มีการกำหนดเส้นกำกับพื้นที่จอดรถไว้อย่างชัดเจน ทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และที่จอดรถผู้พิการ รวมถึงมีแสงสว่างเพียงพอในยามค่ำคืน แห่งที่สาม มีการบริหารคลังสงฆ์อย่างเป็นระบบ ในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน เช่น มีระเบียบปฏิบัติในการยืมคืน มีระบบการยืมคืนสิ่งของ มีแผนผังระบุตำแหน่งชั้นวางสิ่งของตรงตามหมวดหมู่ และมีป้ายกำกับสิ่งของ แห่งที่สี่ มีการจัดการด้านห้องน้ำไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีอุปกรณ์พร้อมใช้งาน และมีการแยกประเภทห้องน้ำพระสงฆ์ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำผู้พิการไว้อย่างชัดเจน มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้งาน รวมถึงมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความสะอาดเป็นประจำ ตลอดถึงมีการรณรงค์การประหยัดน้ำ ประหยัดไฟในพื้นที่ แห่งที่ห้า มีการจัดการด้านขยะที่เป็นระบบในการติดตั้งถังขยะไว้ทั่วบริเวณวัด ตลอดจนมีระบบการคัดแยกขยะอย่างครบวงจรภายในวัดตามหลัก สาม อาร์ เพื่อลดปัญหามลพิษที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนได้อย่างดียิ่ง แห่งที่หก มีการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมของวัดให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการปรับภูมิทัศน์จัดสร้างอาคารเสนาสนะเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้งานให้มากที่สุด และเป็นรมณียสถาน รวมถึงมีการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ ตลอดจนมีแสงสว่างอย่างเพียงพอในยามค่ำคืน แห่งที่เจ็ด มีการจัดการระบบไฟฟ้าให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ วางมาตรการในการป้องกันอัคคีภัย มีการติดตั้งถังดับเพลิงไว้ในพื้นที่ต่างๆ ครอบคลุมทุกพื้นที่ รวมถึงการอบรมการใช้งานให้กับพระสงฆ์ภายในวัด และมีการติดป้ายรณรงค์ประหยัดพลังงานภายในวัดทุกพื้นที่ แห่งที่แปด มีการจัดการห้องครัวให้เป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อย มีการจัดเก็บอุปกรณ์ไว้เป็นหมวดหมู่ มีพื้นที่ซักล้างที่พร้อมใช้งาน ไม่มีคราบเศษอาหาร รวมถึงมีการติดตั้งถังดับเพลิงภายในห้องครัวเพื่อรักษาความปลอดภัย แห่งที่เก้า มีการสุขาภิบาลอาคารเสนาสนะต่างๆ ภายในวัด มีความสะอาดเรียบร้อย มีระเบียบในการใช้อาคารสถานที่ และมีการแบ่งหน้าที่ผู้รับผิดชอบอย่างครอบคลุมทุกพื้นที่ หมวดที่ สาม การส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด หนึ่ง การพัฒนาฐานข้อมูลสุขภาพพระสงฆ์ สามเณร ชุมชน มีการตรวจสุขภาพพระสงฆ์ สามเณร ผู้พักอาศัยภายในวัด และมีการจัดทำฐานข้อมูลสุขภาพพระสงฆ์และชุมชน สอง การพัฒนาสถานที่ให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมสุขภาพ ภายในวัดมีการจัดทำห้องพยาบาล จัดเตรียมเวชภัณฑ์ที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์และประชาชนที่มาทำกิจกรรมในวัด สาม การส่งเสริมสุขภาพ มีการติดตั้งป้ายรณรงค์ให้วัดเป็นเขตปลอดอบายมุข สุรา บุหรี่ กัญชา อีกทั้งมีการส่งเสริมให้วัดเป็นลานกิจกรรม ลานกีฬาของเยาวชน และผู้สูงอายุภายในชุมชน มีการจัดกิจกรรมลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนในโอกาสต่างๆ สี่ การพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชน มีการสำรวจข้อมูลสิ่งแวดล้อมภายในวัดและชุมชน รวมถึงมีการจัดทำป้ายข้อมูลต้นไม้ภายในวัด ห้า การพัฒนาวัดเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ มีการจัดทำป้ายข้อมูลด้านการส่งเสริมสุขภาพ ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลแซออ จัดอบรมการดูแลสุขภาพของพระสงฆ์ภายในวัด หมวดที่ สี่ การจัดการพุทธศิลปกรรมและทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลปูชนียสถาน และปูชนียวัตถุภายในวัด มีการอนุรักษ์บูรณะปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมอย่างเหมาะสม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันสงกรานต์ วันลอยกระทง วันเทศมหาชาติสันดรชาดก เป็นต้น การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ การใช้พื้นที่ของวัดในการส่งเสริมด้านสัมมาชีพและด้านการศึกษาให้กับชุมชน หมวดที่ ห้า การส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา มีการใช้พื้นที่ของวัดเป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธ มีการจัดทำป้ายนิทรรศการความรู้ทางพระพุทธศาสนา ป้ายพุทธศาสนสุภาษิตตามต้นไม้ และจัดกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การสร้างสังคม อุดมปัญญา มีการพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน เพื่อเสริมการดำเนินชีวิตวิถีพุทธ มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร รักษาอุโบสถศีล และแสดงพระธรรมเทศนาในวันธรรมสวนะเป็นประจำตลอดทั้งปี การพัฒนากิจกรรมและส่งเสริมการเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมตามแนวพระพุทธศาสนา มีการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชน กิจกรรมบรรพชาสามเณรฤดูร้อน และกิจกรรมอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติเป็นประจำทุกปี การจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา มีการจัดกิจกรรมทำวัดสวดมนต์ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์ การส่งเสริมการเจริญวิปัสสนากรรมฐานให้กับประชาชน โดยการส่งเสริมให้มีการนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา หลังจากทำวัดสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน รวมถึงการส่งเสริมให้ประชาชนเจริญจิตภาวนาในวันพระตลอดทั้งปี โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเป็นจุดกำเนิดให้มีการพัฒนาของวัดในการทำให้วัดเป็นรมณียสถานที่สร้างความสุขกายและสุขใจ เป็นพื้นที่พัฒนาจิตใจและปัญญาของคนในชุมชน ดังเช่นโบราณมา ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างวัดชุมชน หน่วยงานภาครัฐ ตลอดจนองค์กรเอกชนต่างๆ อันจะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองประเทศ